ยังเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอย่างมากสำหรับเรื่องราวของปู มัณฑนาและหนุ่มกรรชัยที่มีประเด็นกันมาสักระยะจนกระทั่งทางด้านของปู มัณฑนาได้ไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรรมาธิการว่ารายการโหนกระแสและพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยทำข่าวบิดเบือนไร้จรรยาบรรณส่งผลให้เกิดความเสียหายกับตนและครอบครัวเป็นอย่างมากนอกจากนี้ปู มัณฑนายังได้เคลื่อนไหวแชร์โพสต์นิ่วในถุงน้ำดีแม้ไม่มีอาการแต่อาจอันตรายถึงชีวิตขณะที่หนุ่มกรรชัยกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ต่อมาก็มีการโพสต์ข้อความอีกว่าเจอไอ้ทนวยปลายแถวชูคอรับงานเหมาบริษัทประกันมึงไม่ไปเฝ้าลูกพี่มึงเหรอลูกพี่มึงตายหรือยังและตามด้วยโพสต์หลักมัญญาทนายโดยสรุปจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ต่ออีกโพสต์บอกว่าปู มัณฑนาเตรียมร้องมัญญาทนายปลายแถวพฤติกรรมไม่เหมาะสมโทษถึงขั้นถูกถอดใบอนุญาตปู มัณฑนาเดินหน้าจัดหนักเตรียมยื่นร้องเรียนทนายความรายหนึ่งหลังพบพฤติกรรมไม่เหมาะสมเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณวิชาชีพและสร้างความเสื่อมเสียต่อวงการกฎหมายโดยเบื้องต้นมีการรวบรวมหลักฐานเตรียมยื่นต่อสภาทนายความในเร็วๆนี้แหล่งข่าวระบุหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีมูลความผิดจริงโทษทางวินัยอาจรุนแรงถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตทนายความเลยทีเดียวงานนี้เรียกได้ว่าปู มัณฑนาเอาจริงไม่ปล่อยผ่านพฤติกรรมที่ทำให้สังคมเสื่อมศรัทธาในอาชีพทนายและต่อด้วยโพสต์ที่บอกว่าทนวยปลายแถวกับเมียแก่สติแตกตัวผัวปากผู้หญิงมากๆหน้าตัวเมียเหมือนลูกพี่มันแฮชแท็กหรือละครตอนใหม่นวยปลายแถวกับยายเที่ยวฟ้าแฮชแท็กเรื่องเข้มข้นมากแฮชแท็กลูกพี่หรือทนวยใครจะตุยก่อนกันต้องรอชมซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางด้านของปู มัณฑนานั้นหมายถึงทนายคนไหนแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้หลายคนก็คงคิดไปถึงทนายแก้วที่เป็นทนายคู่ใจหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยต่อมาเมื่อ 5 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาทนายแก้วได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออัปเดตอาการพี่หนุ่มกรรชัยพร้อมเผยฟ้องหมิ่นอดีตดาราเรียก 500,000 เพราะไม่หยุด
คือจริงๆมันต้องแยกกันนะครับว่าสิ่งที่พี่หนุ่มมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนคนนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกครับมันเป็นเรื่องที่พี่หนุ่มได้มีการสัมภาษณ์ผมในรายการ แล้วก็ผมก็ได้มีการชี้แจงแล้วก็อธิบายไปส่วนเขาจะรู้สึกยังไงก็เป็นสิทธิ์ที่แต่ละฝ่ายก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าผมถือว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรมากผมก็เลยใช้สิทธิ์ไปแจ้งความ นะครับแต่ว่า เขายังไม่หยุด พอไม่หยุดผมก็เลยไปฟ้องเองที่ศาลอาญามีนบุรี นะครับในส่วนนี้คือเป็นส่วนของผมแต่ในส่วนของพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ได้มีการให้ทนายตุ๋ยไปฟ้องเหมือนกัน ก็ไปว่ากันในกระบวนการนะครับส่วนไอ้ความเสียหายที่จะไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวเขายังไงตรงนั้น มันตอบกันไม่ได้จริงๆครับ
อันนี้ที่ฟ้องคือฟ้องอะไร
เป็นคดีหมิ่นประมาทครับหมิ่นประมาทแล้วก็ผมก็ฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายไปครับ
เรียกแบบไหน
ผมเรียกไป500,000ครับใช่ครับส่วนของพี่หนุ่มฟ้องไปเหมือนกันแต่ไม่ได้เรียกค่าเสียหายครับ ใช่ครับใช่ครับเขามีการเอาภาพแล้วก็มาใช้คำบางคำที่มันไม่เหมาะสม นะครับเอาภาพผมถ่ายคู่กับพี่หนุ่มแล้วก็ไปแคปลงข้อความในทำนองที่ว่าดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับขบวนการที่ใครจะมาฟ้องมาละเมิดกันเนี่ยมาดูถูกกันเนี่ยเราไม่ควรจะเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ผมก็เลยคิดว่าผมก็ให้เวลาเขามาแล้ว ไม่ได้ว่าผมจะมาตอบโต้อะไรกับเขาเลยนะครับก็เลยคิดว่าก็ไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมครับ ก็น่าจะเป็นต้นเดือนธันวาก็ไม่ทราบว่าเขาจะแต่งทนายท่านไหนมานะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับพี่แก้วก็ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าคนเรามันมีร้อยเหตุผลนะครับเราต้องยอมรับว่าบางอย่างเนี่ยมันมีปัจจัยแวดล้อม แต่จังหวะบางจังหวะเนี่ยเขาอาจจะไม่จะออกอย่างไร นะครับเราเข้าใจได้แต่เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ต้นเรื่องมันคืออะไรด้วย นะครับว่าต้นเรื่องมันเกิดจากคดีอะไรเราต้องแก้ต้นเรื่องมากกว่านะครับ
ล่าสุดปูมัณฑนาโพสต์เดือดลงเฟซบุ๊กอีกครั้งว่าแหมไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้ทนายแก้วพวกมึงว่างมากเนอะบ้านมึงอยู่ซอยนวลจันทร์มึงทำงานช่อง3พระราม4อุตส่าห์ถอมาแจ้งความกรูถึงสน.ท่าข้ามพระราม2มันหมายความว่าไงคะสองลุงและตามด้วยอีกโพสต์ว่านี่ยังไม่นับรวมที่พวกมึงไปแจ้งความกูที่สน.หัวหมากสน.พหลโยธินอีกแล้วที่กูแจ้งความพวกมึงที่สน.ทองหล่ออย่าลืมมาพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาด้วยละลุงให้ไวตามด้วยหมายศาลรัวๆหมายแรกเป็นหนุ่มกรรชัยฟ้องปูมัณฑนาในข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาส่วนหมายศาลอันต่อมาเป็นทนายแก้วฟ้องปูมัณฑนาข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาและหมายศาลที่3หนุ่มกรรชัยฟ้องปูมัณฑนาในข้อหาหมิ่นประมาทเช่นเดียวกันย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทางด้านของหนุ่มกรรชัยมอบอำนาจให้ทนายตุ๋ยเบิกความแทนฟ้องปูมัณฑนาไปแล้ว3คดี24กรรมเตรียมฟ้องเพิ่มอีก2คดี15กรรมถ้ายังไม่หยุดก็ฟ้องเพิ่มอีกเรื่อยๆไม่เรียกเงินให้ติดคุกอย่างเดียวโดยวันนี้ 15 ธันวาคม 68 ที่ผ่านมาณ ศาลอาญารัชดาทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังได้รับมอบอำนาจจากหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นโจทก์ฟ้องปูมัณฑนาหิมะทองคำในข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาหลังเก็บข้อมูลการถูกโพสต์ด่าอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงปัจจุบัน ทนายตุ๋ยบอกว่าเป็นคดีหมิ่นประมาทในการโฆษณาคดีนี้เป็นคดีที่ 3 มีทั้งหมด 10 กรรม รวม 3 คดีประมาณ 24 กรรมครับแล้วจะมีเพิ่ม 2 คดีเป็น 5 คดีคดีแรกหมิ่นประมาทในการโฆษณาถ้าดูจาก Facebook ของเขาเขาโพสต์ด่าพี่หนุ่มมาโดยตลอดเลยผมเก็บข้อมูลมาน่าจะประมาณเดือนมิถุนายนปี 68 จนถึงปัจจุบันโพสต์ต่อเนื่องแต่ดูสิครับพี่หนุ่มเขายังเงียบอยู่เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะครับแล้วถ้ายังไม่หยุดคดีก็จะมีเรื่อยๆถามว่ารับไม่ได้กับข้อความไหนทนายตุ๋ยบอกว่าทุกข้อความเลยครับไม่ว่าจะเป็นมีเมียน้อยลูกเมียน้อยเจ้าพ่อสื่อศาลเตี้ยแล้วก็ว่าไปถึงภรรยาคุณเมย์เฟื่องอารมณ์แล้วก็ไปสาปแช่งกล่าวหาเรื่องรายการแล้วที่เขาไปสัมภาษณ์ตอนไปยื่นหนังสือที่คณะกรรมาธิการรัฐสภาเขาก็รับทั้งหมดแล้วนี่ครับว่าเป็นพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละครับวันนี้ผมไต่สวนไปศาลสืบพยานผมรับมอบอำนาจเบิกความแทนพี่หนุ่มเรียบร้อยศาลนัดฟังคำสั่ง 26 ธันวาคม 68 นี้ครับว่าจะรับคดีไว้ไหมก่อนหน้านี้ศาลท่านสั่งรับไว้คดีหนึ่งแล้วเป็นคดีหมิ่นประมาทเหมือนกันเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันแต่คนละกรรมอีก2คดีน่าจะ15กรรมผมเชื่อว่าถ้าเขาหยุดก็น่าจะไม่มีคดีเพิ่มแต่ถ้าเขายังไปต่อพี่หนุ่มก็บอกว่าไปต่อเรื่อยๆวันนี้พี่หนุ่มไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษครับผมก็มาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มแกไม่ตอบโต้หรอกครับแกไม่สนใจหรอกครับแกใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเลยแกบอกผมว่าเดินตามกระบวนการเลยถามว่าคู่กรณียอมรับไหมทนายตุ๋ยบอกว่าเขาก็เป็นเหมือนเดิมเขาไม่รับไม่อย่างเดียวเขาไม่รับว่าโพสต์ถึงพี่หนุ่มเขาบอกว่าโพสต์ระบายความรู้สึกนี่คือที่เขาเป็นแต่ในทางกฎหมายมันไม่ใช่แบบนั้นครับก็เดี๋ยวให้ศาลท่านพิจารณาจากหลักฐานครับถ้าผมบอกเขาก็รู้เขาก็ระวังสิครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสัมภาษณ์ที่เขาพูดมันวนกลับไปหาเขาหมดแหละครับแล้วมันก็มีตัวอื่นที่มันเชื่อมได้แต่กรณีถูกฟ้องเป็นจำเลยก็ต้องไม่รับไว้ก่อนถ้ารับก็เสียเชิงมั้งครับเขาก็ต้องให้ทนายเข้ามาต่อสู้คดีแต่สุดท้ายศาลท่านจะพิจารณาเองรอข้อความทั้งหมดผมว่าทุกคนอ่านดูรู้เลยว่าหมิ่นประมาทไหมคือมันหมิ่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ายืนยันใช่เป็นตัวพี่หนุ่มไหมก็ต้องจับความเชื่อมโยงเพราะศาลท่านก็เคยมีคำวินิจฉัยในแนวฎีกาไว้แล้วไม่ฟ้องเอาเงินให้ติดคุกอย่างเดียวพี่หนุ่มเขาไม่เรียกหรอกครับเงินจะมีหรือเปล่าล่ะครับติดคุกอย่างเดียวครับแล้วก็ในทุกๆคดีถ้าศาลรับคดีมีมูลผมจะใช้สิทธิตามกฎหมายในการยื่นคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวทุกคดีครับพี่หนุ่มไม่ใจอ่อนหรอกครับด่าแกมา 3-4 เดือนทุกวี่ทุกวันไปถึงภรรยาถึงครอบครัวผมว่ามันไม่ใช่คนปกติที่เขาทำกันนะคนเรามันจะโกรธแค้นอะไรกันได้มากขนาดนั้นนอกจากนี้ทนายตุ๋ยยังแนะนำปูมัณฑนาว่าอย่าใช้ทนายเปลืองครับหยุดเถอะครับอย่าใช้ทนายเปลืองเลยหยุดได้หยุดเถอะครับมันเป็นเรื่องที่เข้าหาตัวเองทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องดีขึ้นศาลไม่มีใครสนุกหรอกครับเสี่ยงติดคุกติดตารางแล้วจากภาพข่าวที่มี เขาจะรอดไหมล่ะทนายเขาเท่าที่เห็นก็เยอะอยู่นะครับใช้ทนายเปลืองอยู่ฉะนั้นมันเหนื่อยผมว่าหยุดเถอะครับอย่าสร้างคดีให้ตัวเองเลยมันไม่ใช่เรื่องดีศาลท่านก็เห็นว่าคุณฟ้องโดนคดีเยอะๆมันส่อถึงเรื่องของพฤติการของคุณที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอย่าเห็นว่าคดีหมิ่นประมาทเล็กน้อยแล้วจะทำอะไรก็ได้ถือว่าคุณไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายคุณเที่ยวด่าคนทุกวันถามว่าสมมติสุดท้ายแล้วเขาขอโทษจะเปลี่ยนใจไหมทนายตุ๋ยบอกว่าให้พี่หนุ่มเป็นคนพิจารณาเองเพราะพี่หนุ่มเป็นผู้เสียหายพี่หนุ่มและครอบครัวถูกกระทบต้องให้เขาพิจารณาเองครับผมคงพูดแทนไม่ได้แต่กว่าพี่หนุ่มจะมีชื่อเสียงจนถึงวันนี้ไม่ง่ายแล้วมีคนคนหนึ่งมาด่าแกและครอบครัวแกผมว่ามันก็ไม่ธรรมดาไหมถามต่อว่าน่าจะไม่รับกระเช้ากับคำขอโทษทนายตุ๋ยบอกว่าก้มลงที่พื้นผมยังไม่รู้เลยว่าจะรับหรือเปล่าถามว่าได้คุยกับปูมัณฑนาก่อนเข้าห้องพิจารณาคดีหรือไม่ทนายตุ๋ยบอกว่าผมจะไปคุยกับเขาทำไมล่ะครับผมมีหน้าที่เอาเขาเข้าคุกไม่คุยครับต่อมา 26 ธันวาคม 2568 ทนายตุ๋ยอัปเดตล่าสุดอีกว่าศาลนัดฟังคำสั่งกรณีที่พี่หนุ่มยื่นฟ้องหมิ่นประมาทในการโฆษณาไว้ 11 กรรมศาลมีคำสั่งแล้วว่ารับคดีไว้พิจารณาทุกกรรมคือคดีมีมูลท่านวินิจฉัยไว้ว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่ทำให้พี่หนุ่มขาดความน่าเชื่อถือในสังคมในฐานะผู้สื่อข่าวคดีรวมทั้งหมดในตอนนี้มี 4 คดีศาลรับฟ้องแล้ว 2 คดีอยู่ที่สน. 1 คดีและอยู่ที่ไต่สวนอีก 1 คดีรวมทั้งหมด 46 กรรมคดีนี้ถึงแม้เขาจะไม่เอ่ยชื่อพี่หนุ่มแต่มีความเชื่อมโยงคนอ่านแล้วเชื่อได้ว่าเป็นพี่หนุ่มเรามีหลักฐานจากโซเชียลทั้งหมดก็ได้เรียนให้พี่หนุ่มทราบขั้นต้นแล้วแกก็บอกให้ดำเนินการไปตามกฎหมายแกไม่ได้พูดอะไรแกก็เฉยๆเพราะให้ทนายทำหน้าที่ให้ไปต่อเท่าที่คุณปูจะหยุดหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นยังไม่หยุดก็ไปต่อคุณปูก็ยังมีสิทธิ์ต่อสู้นะครับก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียดวันนี้เจ้าตัวเขาไม่ได้มาส่งผู้รับมอบมาฟังต้องให้พี่หนุ่มพิจารณาแต่แกก็เคร่งครัดของแกซึ่งส่วนตัววันนี้ผมเชื่อว่าแกไม่คุยเพราะถ้าแกคุยแกไม่สั่งว่าให้ไปต่ออย่าหยุดให้ไปต่อจนกว่าเจ้าตัวจะหยุดขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องมาให้การในนัดหน้า 23 กุมภาพันธ์ 2569 แล้วก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วคดีที่ผมเพิ่งฟ้องไป 22 กรรมก็นัดในวันนั้นเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะมีคดีที่ 5 ตามมาถ้ายังไม่เลิกว่าพี่หนุ่มแกก็บอกให้ไปเรื่อยๆอย่างที่ผมพูดว่าหยุดเถอะครับถ้าตราบใดที่คุณยังเป็นอย่างนี้แกก็ให้ไปต่อเป็นหมิ่นประมาทในการโฆษณาทุกคดีครับทางด้านของปูมัณฑนาเคยให้สัมภาษณ์ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะว่าปูโดนสื่อรายการโหนกระแสบิดเบือนข้อเท็จจริงดำเนินรายการโดยคุณกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยพูดโกหกออกรายการแนะนำผู้กรณีของปูไปบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้ปูได้รับความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากมีผลกระทบทางครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานหลายๆอย่างก็อยากจะให้ทางรายการโหนกระแสช่อง 3 และผู้บริหารบริษัท BEC World ทุกท่านออกมาแสดงความรับผิดชอบในการที่ปูได้รับความเสียหายนะคะนอกจากนี้ยังบอกอีกว่า นายกรรชัยกำเนิดพลอยก็ฟ้องปูเหมือนกันฟ้องหมิ่นประมาทปูมา2คดีและแจ้งความหมิ่นประมาทปูมา2คดีบอกที่โพสต์เจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียไม่ได้หมายถึงใครเป็นพิเศษที่ปูโพสต์ว่าเจ้าพ่อสื่อหน้าตัวเมียมีเมียน้อยอันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงใครค่ะถ้าเกิดเขาคิดว่าเป็นเขาเขาอยากจะรับก็เรื่องของเขาที่มาร้องวันนี้ก็ไม่ได้เจาะจงเฉพาะนายกรรชัยกำเนิดพลอยอย่างเดียวนะคะสื่อหลายๆสื่อเพจอวตารด้วยค่ะก็ไม่ทราบว่ามีใครเป็นสปอนเซอร์เพจอวตารอยู่ข้างหลังหรือเปล่ามาด่าปูด่าลูกปูด่าสามีก็ทำให้เกิดผลกระทบเยอะมากลูกไปเรียนก็โดนบูลลี่และหน้าที่การงานของสามีหรือธุรกิจของสามีก็มีผลกระทบเจ้าพ่อสื่อจริงๆก็มีหลายตัวนะคะช่องน้อยสีก็มีช่องมากสีก็มีเขาก็พยายามโทรมาทางสามีญาติญาติสามีอาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวณิชรัฐมนตรีสสเจ้าพ่อสื่อตัวนี้มันโทรหมดบอกว่าถ้าปูขอโทษมันมันก็จะถอนฟ้องแต่ปูบอกว่าปูไม่ได้ผิดอะไรทำไมปูจะต้องไปขอโทษมันและจะมาถอนฟ้องทำตัวเป็นพระเอกเหรอก็ไม่เคลียร์ใดๆทั้งสิ้นให้ศาลท่านตัดสินค่ะ